ตับตอนยังไงครับ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คน พบพ้อกับผมบ่าวจักรตรี Channel ครับผม มื้อนี้ก็ได้เมนูแซ่บๆคือเก่าแล้วครับ มาฝากพี่ฝากน้องนะครับ มื้อนี้สิเป็นเมนูนะครับ เรียกร้องมาหลายเสียเหลือเกินครับ ซอยจุ๊นะครับ ไข่หลังงัวครับผม กับตับครับผม กับมีเนื้อติดมันหน่อยนึงนะครับ นี่ครับ รวมๆกันครับผม เป็นซอยจุ๊ครับผม กับน้ำจิ้มบีสดครับผม ถ้วยใหญ่เลยครับ เน้นสดครับมื้อนี้ เหนียวๆตุ้ยๆครับ นี่ครับ ผักกับผักแกล้มก็สิมี นี่ครับ ผักกาดหิน ผักหนอกนะครับ ผักหอม มะเขือม่วงครับผม ลูกโดดครับผม มาแซ่บๆกับบ่าวจักรตรีเลยครับ มีต้นหอมนำ หัวหอม ก่อนสิไปหน้ามาหลังก็ขออนุญาตนะครับ แก้คาวจักหน่อยครับ <coughs> มื้อนี้อากาศครึ้มนะครับ บ่ได้ออกไปท่งครับผม มื้อนี้อากาศบ่ดีครับ <coughs> โอ้ ของแท้ ของแท้ <coughs> มา มาครับ กินซอยจุ๊นำบ่าวจักรตรีครับผม กับข้าวเหนียวฮ้อนๆนี่ก่อนครับ เหนียวติบข้าวบ่ฮ้อนแล้วครับมื้อนี้ บ่ายโมงแล้วครับ แจ่วขมลำเนาะ ตำเองครับ นี่ครับ ไข่หลัง แจ่วสูตรสดเลยครับมื้อนี้ เน้นแจ่วสวยไงครับ นี่ครับ ใหญ่เลยครับ โอ้ แซ่บพี่น้อง ออกหวานๆมันๆนะครับ ใส่กับแจ่วเพี้ยขมๆครับผม ได้การครับ มื้อนี้บ่าวจักรตรีกินอยู่หลังบ้านนะครับ อากาศบ่ดีครับ บ่ได้ออกไปท่งครับผม อากาศขมุกขมัว ไข่สองนะครับ สุดเท่านั้นพี่น้อง ไข่หลังสดๆ ครับ แซ่บพี่น้อง มันหวานมันนะครับ ก็แล้วแต่คนมักนะครับ ก็ขอโทษขออภัยคนที่บ่กินดิบนะครับ บ่กินเนื้อดิบนะครับ สำหรับคนกินก็เข้ามาแซ่บๆ กันเลยครับ แสงมันจะครึ้มหน้าครึ้มหลังนะครับ มันมืดครับผม ตับตอนนี้ครับ แซ่บคือเก่าพี่น้อง ขมอำลำ ตับเลยบ่ค่อยหลายครับ เพิ่นให้มา มันก็ถัวๆ กันครับ กิโลหนึ่ง เอามาแบ่งเฮ็ดครับผม อันนี้กินอยู่กลางแกงเลยครับเนี่ย มันจะมืดจักภาพสิออกเป็นแบบนี้นะครับ มันบ่แดดครับ มันเป็นขมุกขมัว โอ้ แซ่บดีพี่น้อง เนื้อติดมันนะครับ ทำยังไงครับ โอ้ แจ่วขมดีครับพี่น้อง กินข้าวตากแดดดิพี่น้อง แข็งบ่พอครับ มืดครับ เบิ่ง ขมอำลำ ครับ แดดออกแล้วพี่น้อง <laughs> โอ้สุดยอดเลยพี่น้อง ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บคือเก่าแล้วครับ <laughs> อากาศบ่ดีเลยครับมื้อนี้เดี๋ยวมืดเดี๋ยวแดดครับ ภาพจะบ่ค่อยดีปานใดเลยครับ อันนี้เป็นมะเขือเทศนะครับ มะเขือเทศพระราชินีครับ มันกินแก้เผ็ด โอ้ แซ่บคือเก่าล่ะพี่น้อง <laughs> ยิ้มแล้วบัดนี้ เดี๋ยวแดดเดี๋ยวครึ้มครับ หามุมกล้องอยู่เบิดมื้อมื้อนี้ครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ได้เมนูนะครับ เป็นซอยจุ๊บักไข่หลังนะครับ กับตับนะครับ กับเนื้อติดมันนะครับ แล้วก็แจ่วเพี้ยบีสดขมๆ ครับผม ข้าวเหนียวมีผัก นอกผักกาดหินคือเก่าแหละครับ ผักเต็มถาดคือเก่า มีลูกโดด มะเขือม่วง ครับผม แซ่บๆ คือเก่าครับ กับบ่าวจักรตรีผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกๆ ท่านที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้บ่าวจักรตรีผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นำเด้อครับ ถ้ามีกิริยาท่าทางหยังบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยไว้ ณ ที่นี้นะครับ มื้อนี้ภาพอาจจะบ่ดีเล็กน้อยนะครับ มันเป็นครึ้มๆ นะครับ อากาศบ่ได้ออกไปท่งครับผม กินอยู่หลังครัวครับผม กินตากแดดครับ <laughs> ก็ขอโทษขออภัยนะครับ สำหรับภาพมื้อนี้นะครับ อาจจะบ่ดีปานใดนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ บ่าวจักรตรีขอลาไปก่อนครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้า บ่าวจักรตรีสวัสดีครับ